พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dawnlands อีกเช่นเคยวันนี้ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือการสำรวจโซนที่สี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยบึงมรณะแล้วก็ป่ามืดครับคือมืดจริงๆอะ ในคลิปที่แล้วนะครับมีคนบอกว่าให้เอาตัวแท่นเนี่ยไปวางไว้ในบ้านของ เอ็น พี ซี ครับแล้วลองชำระล้างดูนะครับผมก็ลองทำดูแล้วโอ้โหชิลเลยคือศัตรูเนี่ยมันพยายามจะเข้ามาในบ้านแต่มันพังบ้านเราไม่ได้เพราะว่าบ้านของ เอ็น พี ซี ไม่มีเลือดครับพูดง่ายๆคือทำลายไม่ได้นั่นเองครับใช้สูตรนี้ก็จะสบายมากขึ้นกว่าเดิมเออและด้วยความที่ผมล้อมรั้วแบบนี้ไว้อะจากในคลิปที่แล้วนะครับทำให้ monster ที่จะมาบุกหมู่บ้านผมเนี่ยมันมาบุกไม่ได้เว้ยมันก็ยืนออกันอยู่อย่างเงี้ยเรียกได้ว่าฟินฟินกันเลยครับใครกำลังขาดหมวกเล็กอยู่โอ้โหมากันเพียบเลยครับขอบคุณที่มาให้ฟาร์มนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปลุย quest หลักกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับเนื่องจากระยะทางมันยาวไกลนะครับผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะ warp ไปเลยกันแล้วกันนะครับคุยกับ เอ็น พี ซี ขายของที่เมืองไหนก็ได้นะครับเขาจะมีของที่ไว้ใช้ในการ warp ใช่ไหมก็คือนี่แหละครับยาส่งตัวเสร็จแล้วก็เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ warp ไปยังจุด quest ได้เลยนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็กด teleport ครับ เดินทางมาถึงแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับซึ่ง เอ็น พี ซี เขาจะถามถึงรหัสลับแต่ผมพูดตรงๆว่าผมจำไม่ได้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ quest มันก็ผ่านอยู่ดีครับเขาจะทวนรหัสลับมาให้เลยครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมทำเตาหลอมขึ้นมานะครับอันนี้นะครับมันจะได้จากการที่ท่านผู้ชมผ่านโซนสามนั่นแหละทำ quest สุดท้ายก็จะได้เจ้านี่มานะครับซึ่งมันจะเหมือนกับการทำอาหารครับคือท่านผู้ชมจะต้องวางตัวของไฟก่อนเนาะแล้วก็วางหม้อไว้บนไฟอีกทีและถ้าเกิดฝนตกแบบนี้เราก็ต้องทำหลังคาให้มันไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถใช้งานได้ตอนที่ฝนตกนั่นเองนะครับนั่นแหละเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำยาแก้พิษได้ที่นี่เลยซึ่งมันจะมี item วัตถุดิบอันใหม่ขึ้นมาสองอันนะครับพอดีผมแอบไปเก็บแล้วเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูกันแล้วกันเนาะแล้วก็ดอกแดนดีไลออนเนี่ยมีอยู่ในโซนหนึ่งอยู่แล้วครับ สำหรับโซนนี้นะครับมันจะมีพืชให้เราเก็บสองชนิดด้วยกันนะครับก็แนะนำให้ดูแสงสีขาวเป็นหลักมันจะมีบอกว่าเก็บอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ตรงบริเวณต้นไม้ครับมันจะมีแร่หรือว่าหินอีกแบบหนึ่งให้เราเก็บซึ่ง item พวกนี้มันก็จำเป็นต่อการทำยาแก้พิษนะครับอันนี้ก็แนะนำให้เก็บมาเยอะๆแล้วไปทำทีเดียวเนาะเพราะว่า monster แถวเนี้ยโจมตีใส่เราแล้วเราจะติดพิษด้วยนะ เมื่อเตรียมความพร้อมแล้วนะครับก็ทำการผลิตได้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นเหมือนมินิเกมให้เราเล่นนะครับก็ให้กดตรงนี้นะแต่ว่าต้องรอให้มันมาตรงวัตถุดิบที่ถูกต้องก่อนนะครับก็กะดีๆกันแล้วกันนะครับ โอเคได้แล้วหนึ่งนะครับดูด้านล่างมันมีบอกเนาะว่าเราจะต้องกดที่ตรงไหนบ้างหรือดูตรงสีเหลืองก็ได้ครับคือสีเหลืองคือเป็นวัตถุดิบที่ถูกต้องแล้วแหละ อันนี้สุดท้ายเนาะโอเคเรียบร้อยครับนี่แหละครับคือการผลิตยาแก้พิษครับผมบางคนอาจจะบอกว่าโหอย่างนี้ตายเลยต้องมานั่งทำเองทีละขวดทีละขวดถ้าเกิดเราดูด้านซ้ายนะครับมันจะมีระดับความเชี่ยวชาญอยู่พูดง่ายๆคือเราต้องทำเองทั้งหมดสิบอันนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถใช้คำสั่งอัตโนมัติได้ครับผลิตยาเสร็จแล้วก็เอามาส่ง quest กับ เอ็น พี ซี คนเดิมนะครับ quest ต่อมานะครับเขาให้เดินทางมายังแคมป์ร้างนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ร้างและมีศัตรูอยู่เต็มเลยครับและเขาก็ให้เราจัดการศัตรูให้หมดนะครับโอเคจัดไปไม่น่ามีปัญหาครับ ไอ้พวกนี้อยากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวลอยอืมเบื่อบั๊กนี้มากเลย มันจะมีประโยชน์กับเราแค่ตอนที่เรากำลังเดินทางอ่ะแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหลอยขึ้นไปด้านบนบางทีตกมาตายอีก อ่ะมียาให้ด้วยนะครับเก็บยาก่อน ไอ้พวกนี้นี่ยืนนิ่งเลยครับ ยืนนิ่งไม่ไหวติงถ้างานพี่กระโดดสับเลยแล้วกัน โอ้ยมันแทงสวนว่ะมันแทงสวน เฮ้ยเฮ้ยมันเดินลาดตระเวนแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้สนใจผมเนาะ ตีโล่ก่อนนี่ หืม อัดไม่เข้าเลยเบื่อจริงๆรอโล่แตกก่อน โอเค พอแล้วศัตรูตายแล้วผมก็ลืมกดไงแคนเซิลการควง มันก็ควงอยู่งั้นน่ะ ปั๊มยาก่อนครับ เลือดนี่หายไปเป็นข้อเลย เอาละที่เหลือก็คือจะเป็นพวกแก๊งนักเวทนะ แน่นอนว่าถ้าเป็นพวกนักเวทผมยิงเอาจากระยะไกลก็ได้ ทีละตัวก็ได้มั้ง คือพวกเนี้ยมันเดินช้ามากเลยอะ ก็ลอยเอาสบายๆแบบนี้ครับ จะเข้าไปคุบวงในก็ได้นะแล้วแต่แต่ว่ามันเป็นนักเวทไงผมหลบ skill มันไม่ค่อยได้ โอเคสบายสบายครับแบบนี้หลอยจนกว่าจะตาย แต่กว่าจะตาย <laughs> โอ้กว่าจะตายแถวนี้มีอะไรเนี่ยลูกธนูเหรอ เออไหนๆเราก็ได้ลูกธนูแบบใหม่มาแล้วอะเราลองใช้ดูบ้างไหมเนี่ยลูกธนูสายฟ้าอย่างเงี้ย ได้มาเพียบเลย แล้วไอ้พวกนี้นะเวลาตายนะมันก็ drop แต่ของที่มันมีให้เก็บบริเวณเนี้ยเพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องฆ่าก็ได้นะแต่นี่มันเป็น quest ไง โคตรสะใจเลยครับยิงออกไปแล้วฟ้าผ่าไม่พอผมติดอุปกรณ์มาด้วยไงยิงแล้วทำให้ติดติดไฟติดน้ำแข็งอะไรเงี้ย โอเคแตกครับผมผ่าน quest แล้วนะแต่ว่าศัตรูยังมีอยู่ขอยิงอีกสักนิดนึง นี่คือเป็นธนูสามสถานะครับทั้งไฟฟ้าทั้ง ไฟนะฮะแล้วก็น้ำแข็งนะครับธนูหมดยังธนูหมดแล้วเวรกรรม งั้นก็เข้าไปบวกเลยแล้วกัน นี่เนี่ยแตก แตกจ้าเอ๊ะอะไรอะอยู่ตรงนี้จดหมายประหลาด ผู้พิทักษ์ก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าได้หินปิดผนึกทั้งหมดออกจากแท่นบูชาในหนองน้ำสีดำตาประทับนี้พิเศษมากดูเหมือนว่าผู้ยิ่งใหญ่จะตื่นขึ้นในอีกไม่นานโอ้นี่หมายถึงเราหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่า quest ยังไม่จบนะครับเขาให้เราไปทำลายเตาหลอมอันนี้ครับศัตรูก็ยังไม่หมดแต่ว่า quest ให้ทำลายก็ทำลายไปก่อนละกัน โอเคเรียบร้อยครับผมผ่าน quest แล้วนะครับเศษหินที่ยังคงอยู่ส่วน item quest อีกชิ้นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจะต้องไปตามหา dungeon ที่อยู่ในป่ามืดนะครับซึ่งทางเข้า dungeon จะเหมือนกับทางลง dungeon ในป่าใหญ่โซนที่สองเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศการลง dungeon ให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับอุ้ยมีหินปิดทางอยู่ด้วยโชคดีนะเตรียม pickaxe มาแล้ว pickaxe จะพังแล้วด้วย <laughs> ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันหมดเดี๋ยวผมกลับบ้านไป craft ใหม่ โอเคศัตรูก็หน้าตาเดิมๆครับไม่มีปัญหา เฮ้ยในนี้มีกล่องด้วยเก็บก่อน ผมจะวิ่งชิดซ้ายเหมือนเดิมนะครับ อ่าเจอแมงมุมครับผม สบายสบายแมงมุมฮะเพราะว่าไม่เก่งเท่าไหร่ตีรัวๆได้เลยตีแล้วมันกระเด้งไงมันก็ตีเราไม่ได้สักที โอ้ยในนี้มีลูกธนูเหล็กดำด้วย แล้วก็มีเหรียญทองด้วย เฮ้ย เข้าไปหวดก่อนไอ้พวกตัวพิษเนี่ยน่ากลัว โอเค ผมไม่อยากจะใช้ยาพิษบ่อยขี้เกียจครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใครยิงใส่ผมอยู่เมื่อกี้ น่าจะพวกที่อยู่ด้านล่างนะช่างมันกันละกัน เก็บกล่องก่อน มีทางลงไปด้วยนะครับ ใครอ้าวนี่มันอยู่ตรงนี้ นึกว่าเพื่อนเราไม่ใช่ นี่เนี่ยนี่เนี่ยมันเอาธนูพิษมาด้วยว่ะตัวนี้ มันโหดขึ้นเยอะครับตั้งแต่มันถือธนูพิษกับไฟฟ้าเนี่ยโหดโหด โอเคเรียบร้อย อ๋อหนามเต็มเลย ยืนเฉยๆแล้วค่อยกดโจมตีนะครับถ้าเกิดจด ถ้าเกิดเรากดโจมตีรัวๆตัวเราจะแดชไปแล้วก็จะทำให้เราเสียเลือดนะครับ แบบนี้เป็นต้นครับผม ก็จริงๆใช้มือเปล่าได้นะถ้าเกิดว่าเรากะระยะได้ เดี๋ยวเคลียร์ห้องนี้ก่อนละกันโหห้องนี้มันมีทางแยกเยอะแฮะ อือศัตรูอย่างเยอะเลย เสียดายผมไม่ได้เอาค้อนสองมือมาตอนนี้เปลี่ยนเป็นกระบอง คือของอาวุธผมอ่ะมันล้นคลังไงผมก็เลยเอาอาวุธที่แบบว่าคิดว่าตัวเองไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเอามาลองใช้เล่นๆดูนะครับเอามาเคลียร์มอนอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ผมก็ชอบนะเพราะว่ามันทำให้เราถือโล่ได้นะครับแล้วก็มี skill กลางโล่แบบนี้ด้วยเออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงไม่ทันขาดคำ โอ้โหเอาแล้วศัตรูมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ยเมื่อกี้ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลย สงสัยตรงนี้เป็นเขาวงกต นี่ไงมันมีทางซอกแซกอยู่ เพื่อไม่ให้ตัวเองหลงนะครับผมจะชิดซ้ายไปก่อนแล้วกันก็คือห้องนี้ก่อนนะเดี๋ยวห้องนี้ก่อน อืมชิดซ้ายอย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะครับเอ้ยเหมือนกับตรงนี้จริงๆแล้วมันมีกล่องอะไรอยู่เว้ยแล้วผมดันไปตีไอ้ถังระเบิดอ่ะมันเลยบึ้มไงกล่องเลยพังไปด้วย แล้วก็เจอทางขึ้นจากฝั่งนี้นะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมเคลียร์ห้องนี้ก่อนแล้วกันห้องนี้มันมีเหมือนทางซอกแซกอยู่อะ เราจะชิดซ้ายอย่างเดียวไม่ได้เพราะถ้าเกิดเราชิดซ้ายอย่างเดียวเนี่ยห้องที่มันเป็นวงกตอ่ะบางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าไปในห้องที่มันอยู่ตรงกลางได้ ธนูไฟเหรอโอเค เอาละงั้นก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนแล้วกันนะครับห้องนี้นี่อย่างใหญ่ครับแล้วมีทางไปต่อด้วย งั้นเดี๋ยวผมจะ ยังไม่ไปตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเคลียร์ด้านล่างก่อน โหดูดิแล้วมีข้างบนอีก <laughs> โอ้โห dungeon นี้เรียกได้ว่าถึงแม้รูปแบบจะคล้ายๆกับในโซนสองนะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไม่เลยครับมันกว้างกว่ากันเยอะ โอเค อ่ะอันนี้ลงไปข้างล่างก่อนอุ้ยโอ้โหเจ็บเลยครับดังแอกเลย เติมเลือดก่อนดีกว่าเอาอันไหนดี เนื้อย่างนะครับกับไส้กรอกนี่แหละวันก่อนมีคนมาถามครับว่าทำยังไงให้ Max เอช พี เยอะๆนะฮะก็นี่แหละครับหนึ่งคือการกินอาหารสองคือสำรวจบ่อยๆครับได้หัวใจมาก็อย่าลืมเอาไป ทำการบูชาที่เทพธิดาด้วยเนาะ Max เอช พี แล้วก็พลังงานอะไรพวกนี้มันจะได้เพิ่มมากขึ้น โอเค ห้องนี้มีอะไรอุ้ยโอ้โหตัวลอย นี่เนี่ย ห้องนี้ของเยอะเหมือนกันเนี่ยทุบดิตั้ม โอเคมันแข็งอยู่ <laughs> ผมจะหลบไงเพราะว่าไม่อยากโดนพิษ นี่อะไรเรซินเหรอโอเคห้องนี้เคลียร์แล้วเนาะ เรียบร้อยได้เหรียญทองด้วยนะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วอ่ะลงไปทางเดิม เอ้ยเดี๋ยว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 ผมสงสัยอย่างหนึ่งขอแวะขึ้นไปเช็คก่อน เหมือนไม่มีทางลงฝั่งนี้ด้วย โอ้ โอเคมีธนูอยู่ตรงนี้มีกล่องไหม ไม่มีนะฮะ โอเคดีแล้วที่แวะมานะครับไม่งั้นอดลูกธนูฟรี <laughs> กลับทางเดิมครับผม อ่ะก็ทางที่ผมจะไปคือทางไหนนะเวรกรรมลืมซะแล้วด้านบนใช่ป่ะ ว่าตรงนี้มันมีทางแยกย่อยเยอะ นี่ไงเออขึ้นไปด้านบนนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ที่ผมจะมาเคลียร์ทีหลัง เอ้ยเจอบอสนั่นน่ะเห็นป่ะ บอสเป็นนักเวทนะครับก็มันข้ามห้องมาไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันยิงเวทใส่เราได้ก็แนะนำว่าใช้อะไรก็ได้ครับโจมตีมันฟรีๆจากระยะไกลนะครับก็ธนูนี่แหละครับสบายๆนี่แหละถ้ายิงโดนนะ อ้าวโดนบ้างไม่โดนบ้าง เอ้ยเนี่ยเห็นไหมมันมีการยิงเวทใส่เราครับนี่เนี่ยยิงก็ต้องโยกหลบแล้วยิงเอาแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะปลอดภัยหน่อยใครมีหอกก็ลองกะขว้างหอกดูนะจะได้ไม่เปลืองลูกธนูครับผมเปลืองลูกธนูมากเลยเนี่ยสงสัยผมต้องเปลี่ยนไปเล่นนักเวทแล้วเนี่ยผมเอากระทามาไหมเนี่ยอ้าวเอามาพอดีเลยงั้นก็เดี๋ยวใส่กระทาบวกกับมันเลยแล้วกันนะครับ เปลี่ยนไปเล่นนักเวทตรงนี้ มันไปไหนมาแล้วมันอยู่ตรงนี้เหรอ เอ้ยชุบ มาถึงมันยิงหมดเลยนี่แน่มองไม่เห็นเลยครับผมใช้ skill ตัว E ไงมันจะยิงออกไป สองสาม ดอก ผมว่านะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับมันซึ่งซึ่งหน้าดีกว่า เดี๋ยวทำลายไอ้พวกนั้นได้ไหมทำลายไม่ได้ใช่ไหม ผมจะไปเล่นกับมันซึ่งซึ่งหน้าครับโอเคมาเริ่ม เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อน เฮ้ยกดผิดเปลี่ยนดาบผิด โอ้โหดูพิษดิ อยากจะร้องไห้ เอาพวกนี้ก่อนเคลียร์พวกกีกีก่อนครับ ตอนนี้ บอสมาสนใจลูกน้องเราแล้วครับ โอเคไป ตั้ม เยี่ยมครับผมเยี่ยมเออชุบสนใจเราแล้วครับผม ชุบโอ้ยเวรกรรมไม่รู้โดนหรือเปล่านะ มองไม่เห็น เอ้ยโอเคใช้ได้อยู่นะ คือมันสนใจลูกน้องอ้าวเวรกรรมกำลังบอกว่าสนใจลูกน้องมันหันมาตีเราเลยครับ โอเคพยายามแดชหลบนะฮะเดี๋ยวนี้มันตีแล้วมันทำให้เราไฟไหม้ด้วยนะฮะ อ่านี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเข้ามาบวกกับมันนัวๆเลยแล้วก็แดชหลบเอาอะไรเอานะครับ เฮ้ยมีน่องไก่อยู่ด้วย ข้อเสียของน่องไก่อย่างเดียวเลยนะคือกินแล้วทำให้ตัวละครเราอิ่มเร็ว อ่ะและอันนั้นก็คือไอเทมที่จะต้องใช้ในการทำไอเทมปราบบอสใช่ไหมครับนี่แหละครับมันอยู่ตรงนี้นะฮะก็มากดสำรวจได้เลยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเก็บไปราวๆสัก เจ็ดแปด อันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เสร็จแล้วก็วิ่งมาที่เตาหลอมเหมือนเดิมนะครับเตาหลอมแห่งเวทมนต์นะครับก็จะสามารถ craft หินปิดผนึกได้แล้วนะครับก็คือที่เราได้มาเมื่อกี้สองอันนะครับมีเศษพับที่เหลือกับเศษหินที่ยังคงอยู่ก็ผลิตได้เลย คราวนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับเป็นมินิเกมครับ โอเคกดให้โดนด้วยเนาะพลาดได้แค่สองครั้งเท่านั้นครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องกดทั้งหมดสี่ทีโอเค เอาละเรียบร้อยครับผมแล้วผมจะบอกว่าไอหินปิดผนึกที่เราต้อง craft เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดหกชิ้นนะครับและมันมี cooldown ในการ craft ทั้งหมดแปดชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามหาแล้วก็ทำมันไปควบคู่กับ quest หลักนะครับ ซึ่ง quest ต่อไปนะครับเขาให้เราเนี่ยไปทำการสำรวจบริเวณหนองน้ำนะให้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ป่ามืดนะคือป่ามืดก็คือป่าม่วงๆที่เราเดินทางไปถึงรอบแรกใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่ตรงนั้นนะต้องเป็นบริเวณหนองน้ำนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการสำรวจนะครับโดยผมจะเลาะขอบนะครับก็คือเน้นสำรวจบึงน้ำเป็นหลักเนาะเนื่องจากว่าผมเคยสำรวจไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในโซนที่สองกับโซนที่สามนั้นแผนที่มันใหญ่มากครับคือใหญ่แบบใหญ่เวอร์วังอลังการมากอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้เนี่ยเห็นไหมผมจะพยายามตีกรอบก่อนว่าแผนที่ตรงเนี้ยมันใหญ่เท่าไหร่ส่วนตรงกลางเนี่ยผมไว้มาสำรวจในกรณีที่ผมต้องการทรัพยากรในโซนนั้นๆนั่นเองครับเรียกได้ว่าตีวงให้มันแคบก่อน คำถามต่อมาคือแล้วทำยังไงให้เปอร์เซ็นต์มันขึ้นไวๆนะครับก็แนะนำว่าสำรวจเยอะๆเลยครับโดยเฉพาะไอ้ที่มันเป็นคลื่นสีม่วงแบบนี้เราสำรวจปุ๊บเปอร์เซ็นต์เราจะเด้งขึ้นทันทีแล้วก็จะได้ของในกล่องด้วยถูกไหมอ่านั่นแหละเจอสีม่วงก็จัดการได้เลยนะครับส่วนศัตรูที่ผมอยากให้แวะไปสู้ด้วยคือเจ้านี่นะครับคือมันจะ drop หนังกิ้งก่าด้วยครับเดี๋ยวเอาไว้ใช้ในการ craft ของเพิ่มเติมได้แล้วมันหาตัวยากกว่าพวก monster อื่นๆด้วยนะถามว่าเก่งไหมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ส่วน monster อีกตัวหนึ่งนะครับผมไปเจอมาอยู่ในป่ามืดนะครับน่าจะเป็นบอสนั่นแหละแต่ว่ามัน drop ของมาได้ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศการต่อสู้ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงหุ้ยโอ้โหมี Soul Strike ด้วย ไม่มีปัญหาครับที่ใช้ธนูหลอยเอา แล้วผมไม่มีหอกแล้วด้วยน่าเสียดายก็ใช้ธนูถอยยิงถอยยิงเอาแล้วกันครับเอ้ยมันยิงเราไม่โดนนะถ้าเกิดเราถอยยิงอ่ะ ถ้าเกิดว่าสู้ระยะประชิดน่าจะลำบากนะครับเพราะว่าคือมันยิงเราจากระยะใกล้ไงเราหลบไม่ทันหรอก โอเคก็ถือว่าสบายๆกันไปครับเออแล้วแมปนี้ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคืออะไรวะศัตรูมันก็มันไม่ค่อยมีอ่ะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะก็คือนานๆนานๆจะเจอทักทีหนึ่งแล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน โอเคใกล้ตายแล้วครับ ถ้าเปลี่ยนลูกธนูที่ดีกว่านี้มาได้ก็เอาเลยนะครับโอเคเรียบร้อยเนาะ ได้วิญญาณของ monster มาครับก็เดี๋ยวต้องกลับไปที่แท่นบูชาเพื่อที่จะชำระล้างกันอีกแล้วสินะ ส่วนบ้านพังพวกนี้นะครับมันจะมีกล่องสีขาวอยู่ด้วยนะครับก็อันนี้หลักสูตรเดิมเลยครับเราเจอพวกนักเวทก็หลอยจากระยะไกลได้เลยนะครับและพวกนักเวทพวกนี้มันยืนอยู่ชั้นสองที่ไม่มีบันไดขึ้นไปนะถ้าเกิดเราจะขึ้นไปเก็บกล่องก็ต้องต่อเติมขึ้นไปนะครับมันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ชิวๆครับยิงจากระยะไกลได้เลยครับตายยังนะมองไม่เห็นอะตายแล้วมั้งเออ ไม่ตายก็เดี๋ยวพี่เข้าไปหลอยเองโอเคแล้วก็ชั้นหนึ่งจะมีไอ้พวกนี้อยู่ด้วยสองตัวนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยไม่ขนามือครับเราเจอมาตั้งแต่โซนหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็ถือหอกซะเป็นส่วนใหญ่ครับก็โอเคหอกสู้ง่ายครับที่สู้ยากสุดเลยคือโล่ครับ <laughs> คือเวลาโล่มันแตกอ่ะมันจะข่วนสี่ครั้งติดกันไงถ้าเกิดว่าไม่หลบดีๆก็เจ็บได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับผมและแถวนี้มีธนูแจกฟรีด้วยนะนี่นี่นี่เป็นไงเออเป็นธนูฟ้าผ่าด้วยนะครับโอ้มีเงินอยู่ด้วยใช่ไหมเนี่ยอ้าวเงินครับผม แล้วก็มีกล่องเล็กอยู่ด้านล่างนะครับ ได้อะไรเอ่ยอ่ะอันนี้ของทั่วไปเนาะแล้วก็ด้านบนอย่างที่บอกครับอันนี้เราต้องต่อเติมขึ้นไปนะครับแล้วแถวนี้ไม่ค่อยมีไม้แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเลื่อนขั้นเป็นหินแทนอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะงั้นก็เดี๋ยวต่อขึ้นไปเลยแล้วกันสามชั้นน่าจะถึงนะ ถึงไหมเนี่ยลองดูก่อนอ้าวถึงพอดีนะครับสามชั้นนะครับถ้าเกิดว่ากะผิดไม่เป็นไรนะเราก็วางอย่างอื่นต่อได้นะครับเช่นแผ่นไม้อะไรเงี้ยเนาะ แผ่นไม้ก็คืออันนี้นะโอเควางเลย โอเคเรียบร้อยครับผมคราวนี้ก็จะได้เก็บของได้แล้วนะครับ นี่อ๋อเมื่อกี้ที่ผมยิงแตกคือเป็นกล่องขาวนั่นแหละผมไปยิงกล่องขาวแตกครับ อ่ะก็อันนี้เก็บของด้วยนะเสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามันมีเตาหลอมแห่งเวทมนต์ให้เราใช้ที่นี่ได้ด้วยนะครับเผื่อจะคราฟยาแก้พิษนู่นนั่นนี่แต่ถ้าเกิดเราทำลายหม้อนี้นะครับเราจะไม่ได้รับ item quest นะก็คือมันเป็นแค่หม้อธรรมดาที่เราได้ฟรีนั่นแหละแต่ทำลายแล้วมันดีอย่างหนึ่งคือมันจะได้พวกแร่ดีบุกกับแร่ทองแดงอันนี้แนะนำให้ทำลายทิ้งให้หมดเพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรนะครับอย่าลืมกดถล่มด้วยนะครับเพื่อที่จะกู้คืนทรัพยากรของเรานะครับสร้างเท่าไหร่ก็กู้คืนได้เท่านั้นเนาะแล้วก็สิ่งก่อสร้างตรงนี้เราก็ทุบทิ้งได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้มันจะได้หินเป็นจำนวนมากใครขาดหินก็จัดไปครับมาทุบทิ้งได้ ส่วนสิ่งก่อสร้างอีกอันนึงคือเป็นบ้านนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเข้าไปอยู่อาศัยได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังถังระเบิดนิดนึงเนาะ แล้วในเนี้ยมันจะมี monster อยู่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามาคุยอะไรอยู่นะครับ งั้นก็จัดไปครับ เหมือนกับจะเป็นห้องขังซะมากกว่าเนาะ ที่เนี่ยเหมือนมีคนจับ monster มาขังไว้เพียบเลยดูดิ เห็นป่ะ เหมือนห้องขังเลยครับ ถ้าเกิดว่าขี้เกียจเปิดประตูก็ใช้วิธีการทุบบ้านทิ้งก็ได้นะครับ เหมือนที่ผมทำให้ดูก่อนหน้านี้แหละ ก็ทุบทิ้งแล้วค่อยเข้าไปต่อสู้กับ monster ทีเดียวครับ ตรงนี้มีกล่องอะไรอยู่ด้วยเมื่อกี้เห็นแบบๆอ๋อไม่ใช่กล่องครับ เป็นเหรียญทองนั่นเองครับ แล้วมีเตียงอยู่ด้วยนะ แล้วก็มีพวกนี้ด้วย เห็นไหมธนงธนูครับ เพราะฉะนั้นเจอแบบนี้ก็เข้ามาสำรวจให้หมดไปเลยครับผม อ่ะ อันนี้ละห้องนี้มีอะไร มีแค่ศัตรูใช่ไหม อ่ะ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค เอ้ย โห เกือบฟันโดนระเบิด อาจจะเจ็บได้เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ดูตามม้าตาเรือ แล้วก็ด้านในสุดนะครับ เจอกล่องขาวด้วยครับ แล้วก็เจอไอ้พวกกอบลินถือหอกอีกแล้วครับท่าน โอ้โห อยู่มุมแบบนี้สบายเลยครับ เพราะว่ามันหันมาหาเราลำบากครับผม อุ้ย มีตัวโล่แอบอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ว่าไม่ต้องสู้กับมันก็ได้มั้ง แอบหลอยของอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูปริศนาบริเวณนี้ที่ผมเจอกันละกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มาดูอันแรกเลยครับผม อ่ะ นี่ก็คือการเก็บแสงนั่นเองนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมต้องเริ่มทำสิ่งก่อสร้างเพื่อที่จะขึ้นไปเก็บแสงด้วยนะครับ ถ้าเกิดเก็บไม่ทันรอบแรกไม่เป็นไร เดี๋ยวรอรอบต่อไปก็ได้นะครับ เราจะได้สร้างบันดงบันไดหรือว่าสถานที่ที่จะทำให้เราขึ้นไปเก็บแสงได้ง่ายขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงใช่ไหมอ่ะ งั้นก็ต่อสองขั้นเลย อันนี้ถึงแน่นอน <laughs> โอเค เรียบร้อย ฝั่งนี้ล่ะ อันนี้สองขั้นถึงแน่นอน โอเค จะเห็นว่ามีให้เก็บแค่สามอันนะครับ แต่ว่ามันต้องเริ่มสร้างสิ่งก่อสร้างแล้วไงก็ตามที่บอกอะเนาะ เออ แล้วการที่เรามาแก้ปริศนาพวกเนี้ย เราจะได้รับเปอร์เซ็นต์ของการสำรวจด้วยนะ ไม่ใช่แค่ไปชำระล้างสิ่งสกปรกอย่างเดียว อันต่อมาที่ผมเจอนะครับ เป็นหลบฟ้าผ่า อันนี้ก็คือจะเหมือนกับโซนที่ผ่านมานะครับ ก็คือมันจะมีฟ้าผ่าลงหัวเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องเก็บแสงที่มันเป็นสีทองๆด้วยใช่ไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องหลบให้ได้นะครับ ถ้าเกิดโดนฟ้าผ่าสามครั้งคือต้องเล่นใหม่เลยเนาะ แล้วของที่เราต้องเก็บจะมีทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ยากไม่ง่ายนะครับ นอกจากเก็บสายฟ้าแล้วนะครับ เก็บเห็ดก็กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งไอ้เก็บเห็ดเขียวเนี่ยเราเจอในโซนที่สองใช่ไหมอ่าวิธีเล่นก็คล้ายๆกับสายฟ้านั่นแหละ ให้เราเก็บเห็ดเขียวนะครับ แล้วก็หลบเห็ดแดงไม่ให้มันบึ้มใส่เราเท่านั้นเอง ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมมาเจอนะครับ ก็จะเป็นการตีตัวตุ่นนะครับ อันนี้ก็คือจะเหมือนโซนที่แล้ว แต่ว่าโซนนี้เนี่ยผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ ไอ้สไลม์มันมุดดินลงไปเร็วกว่าปกตินะครับ และก็คะแนนที่เราต้องทำเนี่ยจากเดิมคือหกสิบใช่ป่ะ คือตีหกตัว คราวนี้ตีสิบสองตัวครับ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาในการเล่นนานขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนปริศนาการตีเรียงตามตัวเลขแบบนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเราเจอมาตั้งแต่โซนที่แล้วเนาะ ก็จำให้ดีกันแล้วกันครับว่ามันให้ตีตัวไหนก่อนนะครับ แค่นี้แหละ อันนี้กิจกรรมนี้ง่ายๆครับ เจอมากันบ่อยและ ทีนี้พอผมสะสมครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เขาก็ให้เรามาเรียกบอสเลยนะครับ ก็คือเขาจะมีจุดบอกเลยอะเห็นไหม นี่คือที่ผมสำรวจมานะ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจะเดินล้อมเกาะก็คือยังทำไม่สำเร็จนะครับ ก็ผ่าน quest ซะก่อนเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะกดทำลายผนึกเลยเนี่ย จะมีการแจ้งเตือนว่าพลังไม่พอนะครับ และพลังที่เขาต้องใช้เนี่ยสองร้อยยี่สิบสี่ แล้วผมแค่ แปดสิบสี่ เอง บอกเลยว่าไม่น่าจะไหวนะครับ และไอ้บอสตัวเนี้ยท่านผู้ชมจะต้องไปทำผลึกมาผนึกมันทั้งหมด หก อันที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละว่ามันต้องรอประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จังหวะนี้ไว้แค่นี้ก่อนกันละกันเนาะ ขอตัวไปเตรียมผนึกก่อนนะครับ และก็เตรียมไอเทมสำหรับการต่อสู้กับบอส ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ